ตัวนี้ก็เป็นบอนสีอีกคือกันพี่น้อง เป็นบอนสีอีกคือเก่า ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ บอนราชาเพิ่นน่ะบอกหรือบอน จักรพรรดิอะไรประมาณนั้นแหละพี่เพื่อนๆจ้า โมโหคือกันว่าเพิ่นอันชื่อว่าจังไดเนาะ ส่วนตัวนี้ได้มาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้มาสองต้นเพื่อนๆจ้าแบ่งกันคนละต้นกับผู้ใจใจดี <laughs> ฝากไปให้ผู้ใจแล้วต้นหนึ่ง เอ้ยสวยนะนี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ สีฉูดฉาด น่ารักมาก บอนตัวนี้ได้มาจากจังหวัดขอนแก่น ได้มาจากบ้านบ่อจอย เนี่ย ตัวนี้ก็ได้มาจากบ้านบ่อจอยนะคะ งามบ่พี่น้องงามบ่ มาดูมุมนี้สวยไหมถ่ายรูป อยู่ข้างล่างเพิ่นนั่น ข้างล่างนี่จะเป็นต้น คาดว่าจะเป็นเขาพรรเขาพรรษาหรือออกพรรษา <laughs> ต้นเขาพรรษาหรือออกพรรษา บ่ฮู้ว่าดอกเพิ่นจะเป็นแนวใดเนาะเอาไว้เบิ่งซะก่อน เบิ่งดอกเพิ่น น่าจะใช่ ส่วนตัวเล็กตัวเล็กนี่ก็ใช่นะนี่ตัวเล็กนี่ก็เดียวกัน ส่วนตัวนั้นจะเป็นสี สีลายๆนะพี่น้อง เอามาปลูกใส่ไว้น้ำพุ ตัวที่นำเสนอเมื่อวานเนาะ นี่นะจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ